สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เป็นวันลอยกระทงนะคะ เอาต้นกล้วยมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นการลอยกระทงธรรมชาตินะคะ ก็ยังมีขายอยู่เนาะนะคะ ก็สามารถตัดต้นกล้วยมาขายได้นะคะเพื่อนๆคะเป็นการสร้างรายได้อีกแบบหนึ่งนะคะ ให้ครอบครัว ส่วนประกอบของกระทงก็มีใบตองนะคะ เพื่อที่จะทำกลีบ กลีบบัวนะคะทำกระทงนะคะเพื่อนๆคะนะแล้วก็จะมีเข็มนะคะนะคะ ก็จะมี เข็มหมุดนะคะเพื่อนอยู่ในนี้ในกล่องนี้นะคะ ก็จะมีธูปเทียนนะคะธูปสามดอก งานใบตองนะคะเพื่อนขางานใบตองสำหรับทำกระทง ออร์แกนิกนะคะ กระทงสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม้นะคะ แม่ค้าก็จะมาส่งดอกไม้ ดอกดาวเรืองนะคะ เพื่อนๆขานะคะ เพื่อที่จะทำกระทงเย็นนี้นะคะ มีธูปมีเทียนนะคะ เย็นก็จะมีแม่ค้านะคะ มาขายกระทงนะคะ ในตลาดเพื่อที่จะไปให้ผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะ ซื้อนะคะ ซื้อกระทงไปให้ลูกลอยเย็นนี้นะคะ เป็นกระทงที่ทำแบบออร์แกนิกนะคะ เพื่อนๆขานะคะทำให้แม่น้ำนะคะ เวลาเราไปลอยนะคะ ไปลอยในแม่น้ำเพื่อที่จะไม่ให้แม่น้ำเน่าเปื่อยนะคะ เน่าเหม็นนะคะ เพื่อนๆคะนะ ลอยกระทงนะคะ แต่ละปีก็จะเป็นวันเพ็ญเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะคะเพื่อนๆคะนะคะ แล้วก็นะคะ การลอยกระทงก็เป็นการนะคะเคารพนะคะ บูชาพระแม่คงคานะคะ ที่เราได้ใช้ได้ดื่มได้กินนะคะ ก็มีการขอขมานะคะ โดยการลอยกระทงนะคะเพื่อนๆคะนะคะ อันนี้ก็คือที่ นะคะมาของการลอยกระทงเนาะเป็นการบูชาแม่น้ำคงคานะคะ ค่ะก็ไม่แพงนะคะ เอามาขายที่ตลาดนะคะ เพื่อนค้านะคะ ก็จะมีคนมาซื้อนะคะ เพื่อที่จะไปให้ลูกหลานทำลอยก็ดีมากๆเลยนะคะ เป็นการอนุรักษ์ทานน้ำเพื่อจะไม่ให้บูดเน่าเนาะนะคะ ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ให้สวยงามนะคะสุด อย่าลืมมาแวะรับกระทงเย็นนี้นะคะ ไปลอยกระทงด้วยกันเนาะนะคะ เป็นวันที่ดีๆมากเลยนะคะ ส่วนประกอบของกระทงนะคะเพื่อนๆค่ะ นั่นก็คือดอกไม้มีธูปมีเทียนนะคะ ธูปสามดอกเทียนหนึ่งดอกใช่ไหมคะคุณแม่ ดีมากเลย นะคะ เราก็จะทำกระทงไปลอยวันนี้เนาะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะนะคะ เราจะไปลอยกระทงวันเพ็ญเดือนสิบสองกันนะคะเพื่อนค่ะ นะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ ช่องโกเฮงเฮง Channel ด้วยค่ะ ลองไปเปิดอ่านมึงเด้อเขาไปเป็นหมู่กดไลค์กดแชร์นะคะ อันนี้ทำกระทงให้โกเฮงนะคะ วันนี้โกเฮงจะซื้อกระทงเพลินนะคะ หนึ่งมีมีเอาสามอันนะคะ เอาสามสามกระทงนะคะ
อันจักบาทอันไหนหน่อย
แล้วโกก็จะซื้อ สั่งสดๆเลยนะคะนี่ อันนี้กระทงโกเฮงเฮงนะคะ อันนี้กระทง เอฟ ซี เอฟ ซี สวยงามมากใหญ่กว่าเพื่อนนะคะเนี่ย